มาเจาะลึกการใส่ตัวอักษรกันนะครับผม เพิ่ม background ไปก่อนครับ จะได้เห็นตัวอักษรชัดเจน พอเรากดที่ตัวอักษรเสร็จแล้วก็พิมพ์นะครับ คำที่เราต้องการลงไป พอเราได้ตัวอักษรที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขยาย layer ก่อน ครับ เราสามารถขยาย สามารถหมุนได้นะครับ ขยับได้ ทีนี้เราลองเปลี่ยนฟอนต์กันนะ เข้าไป ทุกคนอาจจะยังไม่มีไทยนะครับ ฟอนต์ไทยด้านซ้ายครับ ก็ให้ ทุกคนนะครับ เข้าไปที่ร้านค้ามุมขวานี่นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ร้านค้ามุมขวาเพื่อที่จะดาวน์โหลดฟอนต์ ภาษาไทยนะครับ นี่ครับ มีของหลายคนนะครับ สามารถเราดาวน์โหลดได้เลย แต่ในฟอนต์นี้ก็จะมีหลายฟอนต์นะครับให้เราเลือกนะครับ หลากหลายแบบเราก็หาแบบที่เรา ชอบและเราสนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมนี่ติดตั้งไปแล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็กดกากบาทไปก่อน แล้วมาหาฟอนต์ที่เราโหลดมานะครับ ก็ต่อไปนี้ผมก็จะเลือกฟอนต์นะครับ ผมจะเลือกฟอนต์ของมะลินะครับมะลิเอามะลิแบบไหนดี เอาแบบนี้แล้วกัน นะ เข้าไปเลยนี่เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนฟอนต์ของเราที่เราเลือกมานะครับ เราต้องการฟอนต์อื่นอีกนะครับ เราก็กดไปที่ฟอนต์อีกทีนะครับ แล้วก็กดไปดาวน์โหลดหาฟอนต์ คือถ้าคุณแบบชอบแบบไหนคุณก็หาเลือกได้เลยนะครับ หน้าแรกนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม จะเข้าไปเลือกฟอนต์ก็กดที่ฟอนต์นะครับ แล้วกดเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ เลือกปุ๊บ เราก็จะได้ฟอนต์ที่เราต้องการแล้ว แค่นี้เองนะครับ การใส่ฟอนต์ ง่ายๆไม่ยาก ลืมนะครับ เวลาเราเลือกอะไรแล้วนะครับ กดติ๊กถูกด้านขวาด้วยนะครับ มุมขวาบนสุดนะครับ เลือกอะไรทุกอย่างต้องกดถูกนะครับ เลือกฟอนต์เรียบร้อยครับ ทีนี้เราต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีนี่เป็นเงานะครับ เราก็กด ลองเล่นเงาดูนะครับ ลองเล่นได้นะครับ เรืองแสงอ่ะ ทุกคนอยากรู้เรืองแสงทำไงก็ต้องกดเปิดก่อนนะ อันนี้จะเป็นสีพื้นฐานของตัวอักษรครับ นี่คือสีพื้นฐานตัวอักษร ข้างล่างก็จะเป็นเอฟเฟกต์ ของเงาของอะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับ ฟอนต์ตัวอักษรแต่ละฟอนต์เนี่ยนะครับ จะแสดงความรู้สึกแตกต่างกัน ทีนี้ นะ ทีนี้ เราจะมาเลือกที่สี แล้วก็กดตรง ด้านซ้ายวงกลมนี้นะครับ คือการเลือกเฉดสี อ่ะ วงนอกนะครับ วงนอกคือการเลือก สี วงในนี่คือการเลือกความเข้ม ของสี นี้ผมเลือกเป็นสีเขียวแล้วกัน เขียวอ่อน ขยายอีกรอบ ว่านะครับ เราจะปรับให้สีไปอยู่โทนเดียวกัน เราจะปรับสีให้ไปอยู่โทนเดียวกัน เราก็ กดไปที่ตัวนี้นะครับ กดไปที่ปุ่มสีเหมือนเดิม เลือกโทนสีนะครับ อย่างจะเป็นสีเขียว ก็เลือกไปเหมือนเดิม ความเข้มเหมือนเดิม กลับมา ก็จะเป็นสีเดียวกัน มันก็จะมีอยู่ข้างบนนี้นะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นเงา แล้วก็เรืองแสง ก็กดเปิดนะครับ อยากใช้ตัวไหนก็เปิดไปนะครับ เรืองแสง เพิ่ม โครงล่างหรือสีพื้นหลัง เพิ่ม เงาเป็นสี แดงดีกว่านะ ไงล่ะ ไงล่ะ ปิดเข้าโครง ปิดเรืองแสง อ้าว ไม่หายอ่ะ ข้างหลังอ่ะ ทำไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง สีพื้นหลังนะครับ อืม ต่อไปคือโครงล่างนะครับ โครงล่าง เราก็กดไปที่โครงล่าง เพิ่มสีเป็นสีแดง นะ แล้วขยายดูอีกรอบ นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ โครงล่างคือ ขอบตัวอักษรนั่นเอง นะ ดูใกล้ๆกันไปเลย การทำซับไตเติลนะครับ ก่อนจะเปิดตรงนี้ได้นะครับ เราต้องเปิด สีพื้นหลังก่อนนะ สีพื้นหลังก่อน แล้วเปิด background ความกว้างเต็มที่นะ สำหรับทำซับไตเติลอื่นการทำซับไตเติลนะครับ เราก็ปิด เอฟเฟกต์ให้หมดก่อน แล้วเลือกใช้สีที่มันดูง่าย ต่อการอ่านนะครับ ขาวดำก็พอนะ เลือกสีที่มันดูง่าย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เค้าโครงด้านล่าง ส่วนการพิมพ์ฟอนต์แบบรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ แค่ใช้เสียงเราพูดนะ จะสอนต่อในคลิปถัดไปนะครับผม นะ อันนี้ก็ใส่พื้นหลังนะ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการเจาะลึก การใช้ฟอนต์ใช้สี อย่าลืมนะครับ การพิมพ์แบบใช้เสียงนะ เราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม วันนี้เราก็มีมาแนะนำกันแค่นี้ก่อน แล้วก็ไปติดตามกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ